บรรยากาศเช้านี้ กับการตามล่าหาปลากระดี เพื่อทำปลากระดีแดดเดียว ไหนลองยกสิ ได้อยู่ ได้อยู่ ส่วนอันนี้ปลาหมอนะคะ ให้อาหารตอนเช้า บรรยากาศรอบๆ สวน อันนี้คือที่มาของปลาที่เอาไปขายลูกค้านะคะ มาแล้ว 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 ดู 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 อีกหนึ่งอุปกรณ์ในการดักปลานะคะ เขาเรียกว่าไอ้โง่ มาดูกันนะคะว่ามันจะโง่จริงหรือเปล่า โอ้ เยอะอยู่ เยอะอยู่ โอ้ มีปลาดุกด้วย ปลานิลด้วย ปลาอะไรหล่น ปลาดุกแน่เลย เมื่อเช้านะคะ เรามีนี่ ปลาช่อน ปลากระดี ปลาดุก ปลานิล โอ้ มีปลาบู่ตัวใหญ่ด้วย นั่น เห็นไหม โอ้ ตัวเล็กก็มีปลาบู่ โอ้ ปลาบู่เยอะอยู่ ปลาบู่สามตัว เมื่อกี้ก็มีหลุดไปหนึ่งตัวนะ น่าจะเป็นปลาดุก โอ้ my god ดีงามมาก